สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้า สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ คุณผู้ชมครับ เหรียญที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ณขณะนี้ เหรียญทางซ้ายมือเป็นเหรียญ5 บาทสีขาวหล่อเก้ารุ่นเก่า รับซื้อเหรียญละ 73,600 บาท เหรียญทางขวามือเป็นเหรียญ2 บาทสีเหลืองหล่อเก้ารุ่นเก่า รับซื้อเหรียญละ 35,400 บาท มาดูรายละเอียดทีละเหรียญเลยเนาะ เหรียญแรกเป็นเหรียญนี้ก่อนนะ เหรียญนี้เป็นเหรียญ2 บาทสีเหลืองหล่อเก้ารุ่นเก่า เหรียญนี้รับซื้อเหรียญละ 35,400 บาท รายละเอียดล่ะ คนที่อยู่ตรงกลางเป็นรอเก้าหันไปทางซ้ายมือตัวหนังสือเขียนคำว่าภูมิพลอดุลยเดชนะ ตัวหนังสือเขียนคำว่ารัชกาลที่ 9นี่คือด้านแรก ด้านที่สองล่ะ มีเลข2เป็นตัวไทยตัวหนังสือคำว่าบาทเลข2อาราบิกตรงกลางรูปราชวังครับ ข้างบนเขียนคำว่าประเทศไทยครับ พอพานจุดสอสระจุด2558เป็นปีพ.ศ. 2558ผมเออชิวะ อาบีโต ชาวญี่ปุ่น ผมรับซื้อเหรียญละ 35,400 บาทครับ คุณผู้ชมครับ แบงค์ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ณขณะนี้ แบงค์ใบนี้เป็นแบงค์500หล่อเก่ารุ่นเก่านะ สำหรับใบนี้นะครับ ผมเออชีวะ อาบิโต ชาวญี่ปุ่น ผมรับซื้อใบละ 100,000 บาทครับ คุณผู้ชมฮะแบงค์ใบนี้เนี่ยคุณผู้ชมดูกันง่ายๆเลยนะ ด้านแรกเป็นหล่อเก้า ด้านแรกเป็นรูปหล่อเก้าพลิกไปดูด้านที่สองครับ นะพลิกไปดูด้านที่2สังเกตตรงนี้คุณผู้ชมฮะ สังเกตตรงนี้มีรอเก้าพระองค์ท่านมือซ้าย นะกำลัง ถือหญ้าอยู่นะครับเห็นไหม และก็ตรงกลางแป้งนะเป็นรูปรอเก้าพระองค์ท่านอยู่ตรงนี้อ่ะคุณผู้ชมฮะ สำหรับใบนี้ดูแค่นี้ครับรับซื้อใบละ 100,000 บาทนะ รับซื้อใบละ 100,000 บาทใครมีแบงค์500รอเก้าใบนี้ มีทั้งหมดกี่ใบ บอกให้ผมทราบใต้คลิปบอกตอนนี้เลยครับ อ่ะต่อด้วยใบนี้นะแบงค์ใบนี้เป็นแบงค์100รอเก้านะเป็นแบงค์100รอเก้ารับซื้อใบละ 172,000 บาทครับ ใครจะขายราคานี้กับผมเนี่ยจะต้องมีรายละเอียดตรงตามทุกจุดและตรงตามทั้งสองด้านเลยนะ อ่ะไปดูรายละเอียดพร้อมๆกันเลยเนาะ รายละเอียดจุดแรกครับตัวหนังสือเขียนว่าด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดไม่ได้5 ธันวาคม 2470ถึง13 ตุลาคม 2559 นะ ตรงนี้เป็นรูปสมเด็จ พระราชินีนาถและก็รอเก้าพระราชโอรสพระราชธิดา4พระองค์ท่านครับ ตรงนี้เป็นรูปรอเก้ามือซ้ายหนีบกระดาษมือขวานิ้วชี้ชี้ไปข้างหน้า นะนี่คือตราประจำตัวพระองค์ท่านตัวเลข100 บาทเป็นอาราบิกนะแถบสีน้ำเงินสีชมพู1 2 3 4นะ ตรงกลางแป้งจะเป็นรูปนายหลวงรอเก้านิ้วชี้กับนิ้วโป้ชี้ไปริมฝีปากนะนิ้วกลาง นิ้วนางนิ้วก้อยชี้ลงข้างล่างครับ ตัวเลข100 บาทเป็นตัวไทยครับ ตรงนี้เป็นรูปนายหลวงรอเก้าพระองค์ท่านนั่งยองๆนะพระสงฆ์นิกรคนหนึ่ง นั่งคุกเข่าพนมมืออยู่นะ รูปรถยนต์1คัน2คันนะรูปรอเก้าพระองค์ท่านขี่ม้าพร้อมทางซ้ายทางขวาแล้วก็ข้างหลังนะรูปเครื่องบิน1 2 2รูปครับพญาครุฑเป็นสีแดงอ่ะนี่คือด้านแรกของใบนี้ครับ ด้านที่2ล่ะ ด้านที่2ครับตัวเลขแต่ละบาทส่วนข้างบนเป็นสีแดงข้างล่างเป็นสีดำตัวหนังสือ100 บาท ขีดคู่1 2 3 4 5 6 7นะ ตราประจำตัวพระองค์ท่าน ตัวเลขแต่ละบาทเป็นอาราบิกรูปดอกไม้ขนาดจาน1 2 3ครับ ตรงนี้เป็นรูปนายหลวงรอ9ตรงนี้ล่ะ เลข9กับตัว K ครับ ใครจะขายใบนี้กับผมเนี่ยจะต้องมีเลข9กับตัว K จะต้องมีครบทั้งหมด2ตัวเลยนะ รูปพญาครุฑเป็นสีแดงตัวหนังสือรัฐบาลไทย ตัวเลข100 บาทเป็นตัวไทยรูปดอกไม้1จุด2จุด3จุด4จุด5จุด6จุดครับ รูปดอกบัวเป็นสีส้มนะ เลข9กับฉอชิงครับ อ่ะคุณผู้ชมฮะ และนี่คือรายละเอียดทั้งหมดของแบงค์100 ใบนี้ครับ ใครมีแบงค์100 ใบนี้ และมีทั้งหมดกี่ใบ บอกให้ผมทราบใต้คลิป บอกตอนนี้เลยครับ คุณผู้ชมฮะผมอ่านทุกความคิดที่คุณผู้ชมนั้นแสดงความคิดเห็นการเข้ามานะครับ อ่ะต่อด้วยเหรียญนี้ เหรียญนี้เป็นเหรียญ5 บาทสีขาวหล่อ9รุ่นเก่านะ ย้ำราคานะเหรียญนี้รับซื้อเหรียญละ 73,600 บาท รายละเอียดล่ะอ่ะมาดูรายละเอียดกันเลยเนาะ สังเกตที่ขอบในก่อนขอบในเนี่ยจะเป็นเหลี่ยมๆนะขอบในจะเป็นเหลี่ยมๆนะ คนที่อยู่ตรงกลางเป็นรอ9หันไปทางซ้ายมือนะตัวหนังสือเขียนคำว่าภูมิพล อดุลยเดชนะ ตัวหนังสือเขียนคำว่ารัชกาลที่9อ่ะนี่คือด้านแรก ด้านที่2ล่ะ มีเลข5เป็นตัวไทยตัวหนังสือคำว่าบาทเลข5อาราบิกนะ ตรงกลางเป็นรูปราชวังครับ ข้างบนตัวหนังสือเขียนคำว่าประเทศไทยพอพานจุดสอสลาจุดนะ พอพานจุดสอสลาจุดนะ2543เมื่อคุณผู้ชมฮะ นี่เป็นเหรียญ5 บาทหล่อ9ฮะ เป็นเหรียญ5 บาทหล่อ9และเป็นพอพานจุดสอสลาจุด2543นะ ใครมีเหรียญ5 บาทสีขาวหล่อ9และเป็นปีพ.ศ. 2543มีทั้งหมดกี่เหรียญบอกให้ผมทราบใต้คลิป บอกตอนนี้เลยครับ